คลิปนี้ผมจะบอกเคล็ดลับวิธีการบริหารความเสี่ยงสำหรับการเทรดแบบ all in ให้พอร์ตโต ยี่สิบเจ็ด เท่าครับจากการที่เราเทรดเพียงแค่ สาม ครั้ง เรามีเงินหลักหมื่นก็สามารถเปลี่ยนเงินเป็นหลักล้านได้ ถ้าเราเป็นเทรดเดอร์คนหนึ่งที่อยากสร้างพอร์ตและอยากเทรดเพื่อเปลี่ยนชีวิต หรือวิธีการเทรดแบบ all in จำเป็นต้องรู้จักการบริหารความเสี่ยงแบบละเอียดก่อนครับ ซึ่งตอนที่ผมเทรดแบบ all in เนี่ยพอร์ตที่ต่ำกว่า หมื่น เหรียญลงมาเนี่ยผมจะใส่หมดพอร์ตในครั้งเดียวครับและครั้งที่มั่นใจด้วย ซึ่งจะมีการบริหารความเสี่ยงดังนี้ครับถ้าพอร์ตผมเนี่ยหนึ่งพัน เหรียญรับความเสี่ยงได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แบบ all in เทรดได้ชนะติดกัน สาม ครั้งพอร์ตจะกลายเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน เหรียญด้วยความเสี่ยงต่อผลตอบแทน หนึ่งต่อสอง เทรดครั้งที่หนึ่งเนี่ยทุนจาก หนึ่งพัน เหรียญความเสี่ยง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าระยะ เอส แอล จากกราฟเทคนิคเนี่ย หนึ่งพัน จุดนะครับคำนวณหลอตที่ออกเนี่ยเท่ากับเงินที่เราเสี่ยงได้หารด้วยระยะ เอส แอล เท่ากับว่า หนึ่งพัน เหรียญหาร หนึ่งพัน จุดเท่ากับ หนึ่งหลอตครับและ ที พี สองพัน จุด เอส แอล หนึ่งพัน จุดกรณีที่เรา ที พี เนี่ยเราจะได้กำไร สองพัน เหรียญบวกกับทุน หนึ่งพัน เหรียญก็คือจะเป็นพอร์ต สามพัน เหรียญครับเทรดครั้งที่สองทุน สามพัน เหรียญความเสี่ยง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันถ้าระยะ เอส แอล จากกราฟเทคนิคเนี่ยคือ ห้าร้อย จุดคำนวณหลอตที่เราจะออกได้เท่ากับ สามพัน เหรียญหารด้วยระยะ เอส แอล คือ ห้าร้อย จุดเท่ากับเราออกได้ หก หลอตครับ ที พี หนึ่งพัน จุด เอส แอล ห้าร้อย จุดกรณีที่เรา ที พี เนี่ยเราจะได้กำไร หกพัน เหรียญบวกกับทุนเดิมอีก สามพัน เหรียญจะกลายเป็น เก้าพัน เหรียญครับและเทรดครั้งสุดท้ายคือครั้งที่สามทุน เก้าพัน เหรียญความเสี่ยง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมถ้าระยะ เอส แอล จากกราฟเทคนิคเนี่ยคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ จุดคำนวณหลอตที่ออกเท่ากับ เก้าพัน เหรียญหารด้วย เจ็ดร้อยห้าสิบ จุดเท่ากับหลอตที่เราออกได้คือ สิบสอง หลอตครับวาง ที พี หนึ่งพันห้าร้อย จุดและวาง เอส แอล เจ็ดร้อยห้าสิบ จุดกรณีเรา ที พี เนี่ยเราจะได้กำไร หนึ่งหมื่นแปดพัน เหรียญครับบวกทุนเดิม เก้าพัน เหรียญคือ สองหมื่นเจ็ดพัน เหรียญเห็นไหมครับว่าเราเทรดแค่ สาม ครั้งสามารถเปลี่ยนทุนจากพันเหรียญเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน เหรียญได้แต่วิธีนี้ต้องเอากำไรมาเทรดนะครับแล้วเราจะไม่เครียดลองมองแบบนี้ครับถ้าเราเทรดแบบเดิมเทรดมาแล้ว ห้า ปี สิบ ปีแล้วมันชนะจริงๆคงมีหลายๆคนครับที่อยู่ในตลาดนี้ ห้า ปี สิบ ปีรวยกันหมดแล้วดังนั้นอย่าเป็นคนที่มึนๆงงๆแล้วทำตามคนอื่นครับเพราะสูตรนั้นมันอาจจะผิดมาโดยตลอดก็ได้ครับและสำหรับการเทรดของผมอาจจะไม่เหมือนกับการสอนในตลาดแต่ผมก็ใช้วิธีนี้ในการเทรดหาเงิน ห้าร้อย ล้านนะครับซึ่งผลลัพธ์ก็มีให้เห็นและพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองคือการทำตามระบบนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับถ้าที่ผ่านมาคุณเทรดแล้วไม่ชนะไม่เคยได้ถอนเงินเลยลองมองตัวเองไปอีกหนึ่งปีข้างหน้านี้ครับว่าคุณเห็นทางชนะหรือเห็นทางร่ำรวยในการเทรดหรือยังถ้าระบบเดิมที่คุณทำอยู่ทำแบบเดิมกันมาสอนๆกันมาแล้วก็ยังไม่รวยผมมองว่าถอยดีกว่าครับเพราะอย่างน้อยเราก็ไม่ทำร้ายครอบครัวไปมากกว่านี้และกลับไปเป็นคนทำงานอย่างอื่นครับอย่ามาเทรดให้เสียเวลาเลยแต่ถ้าคุณพร้อมเปลี่ยนเพื่อผลลัพธ์ใหม่ๆผมโค้ชเจมส์สอนสั้นขออยู่เคียงข้างคุณครับและถ่ายทอดความรู้จากประสบการณ์ตรงทั้งหมดแบบไม่คิดเงินสักบาทและสำหรับใครที่พร้อมเปลี่ยนตัวเองเพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้นพิมพ์พร้อมเปลี่ยนใต้ช่องคอมเมนต์ครับ